จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในพื้นที่อย่างใกล้ชิดค่ะ นายเดชาเหลืองอ่อนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่าแม้ระยะนี้จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ยังไม่ส่งผลกระทบทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ขณะที่อ่างเก็บน้ำหลักทั้งเก้าแห่งมีปริมาณน้ำอยู่ที่ร้อยละห้าสิบแปดของระดับน้ำกักเก็บทั้งหมดยังสามารถที่จะรองรับน้ำได้อย่างไม่มีปัญหาอย่างไรก็ตามขณะนี้โครงการชลประทานจังหวัดได้ทยอยพร่องน้ำออกจากอ่างที่มีปริมาณน้ำมากเพื่อให้อยู่ในเกณฑ์ควบคุมเตรียมความพร้อมรับมวลน้ำใหม่ที่จะไหลลงในอ่างช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ทั้งนี้จากข้อมูลปริมาณฝนสะสมของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ณปัจจุบันพบว่าเกินกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลังห้าปีซึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตรต่อปีแล้วและมากกว่าปริมาณฝนสะสมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบเก้า มิลลิเมตรแสดงให้เห็นว่าในปีนี้มีน้ำมากอาจจะมีแนวโน้มเกิดสถานการณ์อุทกภัยขึ้นได้ในพื้นที่ประกอบกับขณะนี้เริ่มมีฝนตกชุกมากขึ้นจากร่องมรสุมที่เคลื่อนลงมาพาดผ่านภาคใต้ของไทยจึงต้องมีการเตรียมพร้อมเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดซึ่งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัย ดินถล่มจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มีการประชุมติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องมีการสำรวจพื้นที่เสี่ยงประสบภัยใน แปด อำเภอพบว่ามีพื้นที่เสี่ยงทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หมู่บ้านและได้สำรวจสถานที่ที่จะใช้เป็นศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยไว้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แห่งกระจายอยู่ในทุกอำเภอมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุการแจ้งเตือนภัยและการอพยพประชาชนนอกจากนี้ได้ระดมรถขุดดินไปประจำตามจุดต่างๆเพื่อกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำในลำคลองทำให้การระบายน้ำที่ไหลหลากมาจากทิศตะวันตกไปลงสู่ทะเลเป็นไปด้วยความรวดเร็วในช่วงที่มีฝนตกหนักและป้องกันไม่ให้เศษสวะวัชพืชไหลไปกระแทกคอสะพานจนทำให้เกิดความเสียหายโดยเฉพาะสะพานที่อยู่บนเส้นทางถนนเพชรเกษมเช่นสะพานข้ามคลองหนองยาป้องสะพานข้ามคลองวังยาวซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอบางสะพานเคยมีปัญหาคอสะพานชำรุดเมื่อครั้งเกิดเหตุอุทกภัยใหญ่อำเภอบางสะพานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนทำให้กระทบต่อการสัญจรขึ้นร่อง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ขณะที่นาวาอากาศเอกสิทธิรัตน์ผู้ทรงชัยผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบินห้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกสามารถว่องทรงเจริญรองผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบินห้าและเจ้าหน้าที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบินห้าลงพื้นที่อำเภอบางสะพานเพื่อสำรวจและเตรียมความพร้อมในการบรรเทาสาธารณภัยและช่วยเหลือประชาชนกรณีเกิดอุทกภัยมีนางนิชาคงนินปลัดอาวุโสอำเภอบางสะพานให้การต้อนรับและบรรยายสรุปการเตรียมความพร้อมและแผนการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ พร้อมนำสำรวจเส้นทางน้ำและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่พัฒนาขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยได้แก่ ประตูระบายน้ำคลองบางสะพาน แนวพนังกั้นน้ำคลองบางสะพาน จุดตรวจวัดระดับน้ำคลองบางสะพาน ซึ่งพบว่าปกติสถานการณ์น้ำในคลองอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย